วันนี้คุณแม่พาน้องริกิริโกะมาเที่ยวที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผหรือ อี แก ที Learning Center อยู่แถวสะพานพระรามเจ็ดค่ะ ที่นี่เขาเปิดโซนใหม่ชื่อ Electrosphere โลกใหม่ไร้คาร์บอน ให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างโลกที่น่าอยู่ ด้วยการลดการสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ที่นี่เขานำเสนอเรื่องราวผ่านจอภาพยนตร์ขนาดใหญ่ยักษ์ที่ยาวถึง สามสิบ เมตรเลยค่ะ
กิโกะตื่นเต้นและชอบโซนนี้มากๆค่ะ เหมือนหลุดไปในนิทานผจญภัยสักเรื่องเลย สีสันและเสียงอลังการงานสร้างจริงๆค่ะ จอใหญ่เสียงกระหึ่ม พื้นสั่น เหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงๆเลย แอบกลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตื่นเต้นมากกว่าค่ะ กิโกะเดินเล่นกับแสงไฟสนุกมาก เจ้าหน้าที่ก็น่ารัก ให้ความรู้และพาทัวร์ชมทุกโซนเลย และยังมีเกม interactive ให้เล่นได้เพลินๆอยู่หลายจุดด้วยนะคะ
เราทำการจิ้มตรงนี้ได้เลยนี่คาร์บอนที่ลอยอยู่ตรงนี้ก็จะถูกส่งกลับเข้ามาในต้นไม้ของเรานะคะ จิ้มได้เลยค่ะ จอสองจอเหมือนกันนะคะ เล่นได้เหมือนกันนะ
ไปกด send ไปดู
วาดรูปในจอออกแบบใส่สีที่ชอบ แล้วกด send รูปของเราก็จะไปโผล่ที่จอขนาดใหญ่สนุกดีค่ะ
ตอนกิโกะไปมีครอบครัวอื่นพาลูกมาเดินชมเยอะมาก สถานที่ไม่ใหญ่นะคะ แต่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็เดินชมครบทุกจุดแล้วค่ะ อ๋อ ลืมบอกไปว่าที่นี่เขาเข้าชมฟรีนะคะ ใครบ้านใกล้ๆ แวะมาเที่ยวได้ชิลๆ แถมได้ความรู้กลับบ้านด้วยค่ะ
เรียกได้ว่ามีจุดดึงดูดความสนใจเด็กๆเยอะเลย สีสันและเสียงสวยงามมาก เพื่อนๆต้องชอบเหมือนกิโกะแน่ๆ
ทำไมไม่แสดงว่าต้องกดตรงนี้ก่อน
ต้องค่อยๆนะคะ ต้องค่อยๆนะ
ค่อยๆค่อย
ต้องค่อยๆนะคะ ให้เข็มอยู่ในเขตสีเขียวเท่านั้นนะ ต้องค่อยโต๊ะได้เลยนะคะ สแกนการ์ดที่โต๊ะได้เลย
อุ้ยสวยมาก นี่กาแล็กซี่หรือเปล่าเนี่ย
ของเรานิดนึงนะคะ ส่งเข้าไปเลย นี่เขาส่งส่งเข้าไปเลยจื้ออย่างนี้เลย ที่สำคัญนะคะภาพด้านหน้าของเราตรงนี้ค่ะเป็นภาพที่ศิลปินนะคะมาวาดลงบนกำแพง
ก่อนกลับบ้านกิโกะแวะมาชมบรรยากาศนอกอาคาร เขาเลี้ยงปลาไว้เยอะมาก เดินดูปลารับลม ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันเพลินๆก่อนกลับบ้านค่ะ
ปลานิล
เหรอ?